ทุกคนตอนนี้เราเจอต้นอะไรไม่รู้ มันเป็นด่างด้วยทุกคน ฮาร์ปด้วยโอ้อะไรนี่ เนี่ยทุกคนดูมันเป็นหญ้าแหละ แต่ดูแล้วมันน่าจะเหมือนมะพร้าว ทะเลทรายที่เราปลูกไว้อะ แต่ไม่คิดว่ามันจะติดอะทุกคน เนี่ยมันเกิดจากตรงนี้แล้วทีนี้ เราจะเอามันออกไม่ได้อะดิ มันอยู่ใน
ในหญ้าเทียม
หญ้าเทียมอะทุกคนเนี่ยอันนี้ต้องแงะบ้านกันเลยทีเดียวทุกคน ทุกคนคือน้องสวยอ่ะดูสิมันไม่ได้ใหญ่นะมันเท่านี้เองเนี่ย เนี่ยเท่ามือเนี่ย สวยไหม ดูใบนี้ ใบเล็กๆนี่ก็เป็นฮาร์ปนะคะ นี่ฮาร์ปแล้วก็อันเนี้ยด่างนะคะ โอ้ว้าว เดี๋ยวเราจะ แงะกระเบื้องหรือเปล่า เราต้องแงะกระเบื้อง แล้วเราก็ต้องตัดเอ๊ะหรือไม่แงะ
ตัด
เอากรรไกรเอามีดแซะแซะแซะตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาน้องออกมานะทุกคนเดี๋ยว เราไม่ได้บ้านะทุกคนเราว่ามัน ดีใจมากเลยอะ ทุกคนน้องจะรอดไหมอะ ทุกคนดูดิมันเล็กมากเลยอะ ทุกคน
เพราะมันเป็นพลาสติกข้างล่าง
อ๋อ เราก็จะเอาน้อง มาใส่กระถางนี้นะคะทุกคน
จะเอาขึ้นมายังไง
ไหนทุกคน
ถอนมาก็
ทุกคนอยากเห็นแม่มันไหม เดี๋ยวเราพาไปดู แม่เขาเป็นธรรมดามากอะแม่เขาเป็นสีเขียวอะทุกคน ทุกคน เนี่ยแม่ ต้นเนี้ยปลูกมา1 ปีแล้วเฮ้ยยังไม่ถึงนะ เนี่ยแม่เขาแล้วก็ ต้นนี้ยังไม่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยว ทำคลิปซะเลย อันนี้เป็นต้นมะพร้าวทะเลทรายนะคะทุกคน ซื้อมา60 บาทน่าจะ10 เดือนได้แล้วมั้ง เนาะ เกือบปีอะทุกคนเนี่ยมันก็ออกดอกเนี่ย แล้วมันก็จะมีเม็ดอยู่ตรงกลางนะทุกคน ไปดูลำต้นไปดูลำต้น เนี่ยลำต้นก็เป็นแบบนี้นะทุกคนมันก็จะมีใบออกมาเนี่ย แต่ว่าที่ประหลาดใจคือ ทำไมมีน้องมาเกิดตรงนี้ทุกคนไปดูลูกมัน จริงไหมอะดูลูกดูลูกนั่นลูก เนี่ยลูก มะพร้าวหรือเปล่ามะพร้าวอ่ะเนี่ย โอ้ยน่ารักมากตะมุตะมิ ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะแงะออกยังไง ทุกคนเราก็เจออีก
ต้องดู
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ตอนนี้เราเห็นอะไรเราก็คิดว่ามันคือ มะพร้าวทะเลทรายนะ ให้ดูก่อน เป็นหญ้าเปล่าวะ
แต่ต้นมันไม่ใหญ่นะ
ให้ทุกคน ให้ทุกคนโอ
ต้นไม่อ้ว้นอ้วนไหม
ทุกคน
มีหญ้า
บ้าไปแล้วทุกคนนี่มันเป็นหญ้า <laughs> ทุกคน เดี๋ยวเราจะดึงนะเพราะว่าน้องไม่ได้ทะลุหญ้าเทียม เราสังเกตเห็นว่ามันมีรากฝอยออกมาเพียบเลย เนี่ยเราจะจับตรงนี้นะ ตื่นเต้น โอ้ว้าวน้องสวยมากเลยอะทุกคน
รีบลง
เดี๋ยวเราจะน้องลงดินแล้ว น้องเกิดจากดินก็อยู่ในดินนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว คน เอาน้องลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะรอดไหมเนี่ย อันนี้เป็นมะพร้าวทะเลทรายนะคะด่างด้วยทุกคน มีใบ มี5ใบนะคะทุกคนก็คือ มันมีฮาร์ปด้วยนะคะ2ใบ แล้วก็มีด่างแล้วก็มีเขียวธรรมดาอีก2ใบก็ ให้ตั้งราคานะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์แพรรี่มีอานะคะ สายพันธุ์มะพร้าวที่ตั้งขึ้นเองนะคะทุกคน ก็คิดใบละ100ค่ะต้นนี้ขาย500บาทนะคะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ <laughs> บ้าไปแล้วทุกคนตอนนี้ คือไม่ใช่อะไรตื่นเต้นอ่ะอยู่ดีๆน้องก็มาเกิดอะทุกคนทุกคน มีความสุขมากเลยอ่ะดูดิ โอ้ยสวยมาก ไปดูได้นะคะมะพร้าวทะเลทรายด่างว่าราคาเท่าไหร่ บอกเลยว่าของแพรรี่สวยกว่าทุกต้นค่ะดูสิมีฮาร์ปด้วยดูน้องมีน้องมีฮาร์ปด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูต้นแม่กันนะคะว่าต้นแม่ก็ เสริมหินเข้าไปอีกว่าจะสวยไหมนะคะ แม่ก็เป็นเขียวอะทุกคนดูเขียวเขียว แล้วก็ อันเนี้ย เขาติดของเขาเองนะทุกคนเดี๋ยวสักพักอ่ะมันก็จะเป็นตุ่มเม็ด เป็นเม็ดมะพร้าวอ่ะเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วก็เราก็แงะ ออกมาก็ปลูก ก็เคยปลูกลงตรงนี้ แต่มันไม่ขึ้นนะทุกคน มันอาจจะดีดอันนี้มันจะดีดออกมานะเม็ดมันนะจะดีดปึ้งออกมาเงี้ยก็จะไม่รู้แล้วว่าดีดไปไหนเป็นไปได้ว่าดีดในโรงเรือนแล้วเราก็กวาดออกมา แล้วมันก็มางอกช่วงหน้าฝนนะทุกคน สวยไหม สวยเนาะ โอ้ยอันนี้ทุกคนทุกคน อันนี้มันด่างเว้ยทุกคนนี่ อะไรอ่ะทำไมเราไม่เคยสนใจมะพร้าวเลย เนี่ยด่าง น้องด่างทุกคน โอ้ยด่างจริงด้วย ด่างได้ไงวะ ไม่เคยสนใจเลย โอ้ว้าวน้องด่างอ่ะน้องด่างนี่ด่างจริงๆด้วยเนี่ย แต่ตอนซื้อมา มันจะตายแล้ว เขาขายต้นละ60 บาทเองต้นเท่านี้ นี่เลี้ยงมาประมาณปีหนึ่งได้เท่านี้ สวยไหม ไม่ขายนะคะเล่นตัว ดูมีความสุขนะ ดูมีความสุขจังเลยทุกคน ไปแล้วนะคะเดี๋ยว ถ้าน้องตายหรือว่าน้องอยู่นะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังไม่อยากให้ตายเลย เนี่ย น่ารักมากอ่ะน่ารักที่สุดเลย โอเคเดี๋ยวจะไปหาดูรอบๆนะคะว่ามีอีกไหม ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า